โอ้ย
ตายติดเรื่องดี
ติดเครื่องแล้วอย่าถุ่มหม้อครับ
วัดไฟวัดไฟ
ปิดหน้ารอกอิดปิดหน้ารอกอิด เอาแล้วครับท่านผู้ชมไส้ลอยครับนี่ไส้ลอย โอ้ย ไส้ลอยครับ อินซี่เยอะ
ซี่เบตเตอร์
เนี่ย
ไปเตอร์มาเลย ไปเตอร์พอมาอุ้ยหยอดแซงนะตรงนี้ ปิดหน้ารอกเลย โย้ยเนาะซ้ายมึงเนาะหน้าไม่ระเบิดแน่เนาะ
ตายไม่ระเบิดตายกี่มดเองนี่
สลิงมาอีกแล้ว
เหลือถุงหม้อดิ
เออฉักหม้อเลย
จักหม้อมา
จากว่าจาก
ก็จักหม้อดิ ชักไปเรื่อยๆอุ้ย
เลยเร็วเร็วเร็ว
เร็ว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 โอ้เร็วครับตอนนี้เครื่องกวานครับเครื่องกวานหม้อครับ ตอนนี้ชักแล้วมาเลยครับ ต้องใช้เอาติดเครื่องฮะได้ไหมก็ซ้ายอย่างเลยเบอร์ก็ลุยเลยเบอร์ซ้าย
ไม่ก็ลุยเอ็น20 เมตร
เดี๋ยว อย่างมาครับท่านผู้ชม พักเรือให้วัวเรือก่อนครับแป๊บเดียวแป๊บเดียว ได้ไหมได้มา ได้มา เล่นไปก่อนเล่นไปก่อน เอาเลยครับอินซีครับอินซี อยากเอาลุยเล่นมาซ้าย โอเคครับปลอดภัยครับตอนนี้ ปลอดภัยครับมากัดเตอร์ได้มาไม่ไหวเราเตอร์
ร้อนเลยอย่างนี้เหรอ
เตอร์เองเหรอ โอ้มาแล้วครับ
อุ้ยซี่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 
ไม่ได้อย่าตกใจครับอย่าตกใจ
ลุก
อย่าลุกครับ
อุ้ยจริงมันจะอุ้ย
น้ำมาแล้วครับ โอ้ยสิเนี่ย
มันจริงเลยที่โอน
เดี๋ยว
เดี๋ยวช่วยหางวะช่วยหาง
มาอย่าช่วยห้างงั้น
เดี๋ยวจัดการ
เตอะ
เดี๋ยว
หลังมานิดเลย หลังมานิดเลยเตอะมา
เอามากัดเอา
หลัง
เอา
โยครับ
เอา
โอ้ย
เอา
เอา
โอ้ย กิโลได้นี่
8 9 ลูก
โอ้ย
ละ
แค่10ครับ อินซี่ครับอุ้ย
อุ้ย
ยุยน็อตเนาะ
โอ้
โอ้โห
ยังขี้ไหมนะ
ยัง
เอาขี้มาปลดเลย
โอ้
อุ้ยยุยน็อต นี่สิกับแรกความมือผมครับ
อ๋อ
โอ้
อุ้ย
อัดอยู่เอาลูก
บองอัด
ได้เลยแน่นอน
ได้โบ
ได้บองจริงไงเลย เอ้ยแรงอีซี่เดียวอะมาจริง
บอกเลยว่ามันอย่างป่าใหญ่กันว่างเก้งไม่ก้าววันนี้
โอ้ย ชุดโอ้ยเหมือนชุดหม้อเลยครับ
เบตเตอร์โอ้เลยกัน
อุ้ย เอาเรื่องนะอิซี่ครับ
บอกเลยใหญ่ๆป่าใหญ่อย่างนั้น
เออ
เอา
ไม่คุยอะไรกินไม่ก้นเบื่อนี่
ซี่ครับรอยซ้ายครับเมื่อกี้รอยซ้ายหลกปลาครับ
เด็ดแล้ว
นี่ครับ ติดแก้มเบอร์ นิดเดียวกี่รู้แต่
มัน
หน้าเลยครับ นิดเดียวกี่รู้แต่
ใหญ่ๆป่าใหญ่
อิซี่ครับอิซี่ ใสสวยครับ มีซิปตัวนี้
มันจุดไหน
แค่ซิปเอ๊ะไม่กล้าว่าซิป
น็อตต่อ
นักนั่นเนาะ
มัน
อิซี่ครับดูหน้าคนชักครับโอ้ย
จักแง่ๆกับรุดเลยนะ
รุดเลย พ่อถอกออกนะ พ่อถอบแล้วครับรุดเลย โอ้ยนี่เนาะตัวนี้
แบบนี้ยังโอ้ยน้อยอย่ามาวันนั้นนี่
เรียบร้อยเลยครับเบตเตอร์โอ้มาเลย
<laughs> ตื่นซีทีเดียวครับ
โอ้เลย
พังเลยครับ
ฟังเลย
มากัดตื้อแม่นัดแต่ว่า
เตอร์ครับตรงนี้สวยกว่าดีเลย
น่าสวยเลยนะเนี่ย
โอ้ย
ว่าตื้อลังด้วยวะ
เอ้า
โอ้ย โอ้ย ได้รู้ไหมมา
เอาเลยได้เดี๋ยวไปสักหน่อย
ได้ เดี๋ยวถ่ายให้ หนึ่งสองสาม โอเค เดี๋ยวถ่ายรูปแนวตั้งไง
นักได้ได้
หนึ่งสองสาม โอเคครับจะโค้งไม่ท้ายจะโค้ง
เอาจากกอง
เอาเลย เดี๋ยวก็จะเป็นลมไปตอนนี้ เด็กเรียนเลือดได้นะครับไม่ถึง5
โอเค
เมตรเลย
ซ้ายไม่ถึง5 เมตรครับเมื่อกี้
คนจากหม้อกี่เป็นลม
กุ้มโลกเลยเด็กเดียว
เกียบเดี๋ยวตามดูต่อไปครับ
ออกมาน้อยน่าจะมีเรื่อง
น่าจะมีเลยเนาะ โอเค
ตัวมันไม่มีตัวเดียว